ฮัลโหล สวัสดีค่ะเพื่อนๆสลามอะลัยกุมค่ะ บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปค่ะอันนี้อร่อยมาก ทำง่ายด้วยจ้ะ ต้องลอง ใส่เส้นลงไปต้มก่อนเลยจ้ะบิสมิลลาห์ จ้ะ เมนูง่ายๆ เห็นเขานิยมกันใน ในตอตอเนาะ อันนี้เราก็จะใส่ ใส่อะไรเนี่ย ใส่หอมแล้วก็ใส่พริกจ้ะ พริกเขียว จะมีพริกแดงพริกอะไรก็แล้วแต่เลยเนาะ เอาง่ายๆ เอาเท่าที่มี อันนี้ก็เป็นกะหล่ำปี อาหารค่ำ จ้ะ ผัดให้สุกก่อนเนาะ พอผักเริ่มสุกเนาะ อันนี้ก็เป็นซอสที่จะอยู่ในซองเขาอะค่ะ ใส่ลงไปจ้ะ อันนี้เราจะใส่ซาลซ่า ลงไปหน่อยจ้ะ คนให้เข้ากันจ้ะ อันนี้เส้นที่เราต้มไว้เนาะ ใส่ลงไปจ้ะ ใส่น้ำนิดหน่อยจ้ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันจ้ะ จ้ะ เราก็จะ ผัดให้เขาแห้งกว่านี้นิดหน่อยจ้ะ หอม อ้าว ร้อน เปลี่ยนมุม เปลี่ยนมุมตัดต้นหอม โอเค บีบมะนาวจ้ะ บิสมิลลาห์ ปิดไฟแล้วแหละ โอเค อันนี้ก็เป็นอีกผงหนึ่งค่ะที่อยู่ในซองเขาแหละ ว้าย น่ากินอะ Enjoy จ้ะ ลืมบอกไปว่าเขากินกับอันนี้ กินกับอันนี้เขาเรียกผัก ผักคัสนะที่นี่เขาจะเรียกคัส lettuce เนาะ แบบนี้เลย ใส่เข้าไป ไปจ้ะ บิสมิลลาห์ จ้ะขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมค่ะ Thanks for watching ค่ะ บ๊ายบายค่ะ มาสลามา บ๊ายบาย อร่อยมาก